คือเดิมทีทุลักทุเลเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งชื่อนี้ ที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารเลย
งบประมาณนี้ก็เกือบล้านกว่านะครับ
ผมชื่อสุไซฮันอุสมานเรียกง่ายๆคือแบอังแบอังแต่พื้นเพเดิมเป็นคนนราธิวาสอำเภอแว้งแต่ทีนี้มาทำงานอยู่ที่นี่ประมาณ5ปีครับแล้วก็ได้มาเปิดร้านชื่อร้านทุลักทุเล คือเดิมทีทุลักทุเลเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งชื่อนี้แรกเริ่มร้านเราเนี่ยจะมี5คนแล้วก็จะมีหัวโขนอีกคนหนึ่งที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการเปิดร้านอาหารแต่ทีนี้เนี่ยเวลาผ่านมาเนี่ยหัวโขนคนนั้นถอนตัวออกมาทำให้มีแค่เรา4คนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารเลยความเป็นมาของทุลักทุเลเพราะเราคิดว่าการที่เราเดินแบบทุลักทุเลเนี่ยเรามาถึงจุดนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความพยายามของพวกเรา
อัฟฟันดีนะครับก็คือเรียกง่ายๆก็คือใบปังครับ อยู่นราธิวาสแต่ว่ามาตั้งหลักได้แฟนคนยะลาที่ดินตรงนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยวรถของชุมชนถ้าเกิดว่าเข้ามาทางนี้ก็จะเลี้ยวรถตรงนี้จุดนี้เพราะว่าเป็นเหมือนป่าเลยตรงเนี้ยเมื่อก่อนนะครับพี่เขาจะขายแต่ว่าไปไปมามาก็ไม่ขายเราก็ดีใจว่าพี่เขาไม่ขายก็เลยคุยกับพี่ชื่อพี่ลอยคนนราธิวาสเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ลอยวันนี้อาจจะไม่เจอร้านทุลักทุเลนะครับต้องขอขอบคุณพี่ลอยจริงๆครับว่าให้โอกาส งบประมาณนี้ก็เกือบล้านกว่านะครับถามว่าเรากล้าลงทุนไหม แรกๆก็ก้ำกึ่งนะฮะแต่ว่าด้วยศักยภาพพวกเรา4คนเราคิดว่าเรามีพรรคพวกเรามีทีมงานเราคิดว่าน่าจะผ่าน
คือที่นี่เนี่ยเตอเบาะเนี่ย 2-3 ปีก่อนที่แบร์จะมาเนี่ยเขาว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนอาศัยนักศึกษาไม่ค่อยมาอาศัยแต่ด้วยความที่เมืองกำลังแออัดแล้วก็เจริญมาทางฝั่งเตอเบาะหรือว่าฝั่งเบอร์เซงนอกเนาะมันก็เลยเราก็มองว่านักศึกษาก็เลยพักอาศัยแถวนี้เมื่อไหร่ที่นักศึกษาอยู่ทำให้ตอบโจทย์ธุรกิจของเราตรงนี้เราพยายามสร้างแบบร้านให้ร้านเรามีจุดเด่นกว่าร้านอื่นคือในยะลาจะไม่มีร้านลานกว้างแบบนี้จะไม่ค่อยมีจอยักษ์ลานกว้างมีดนตรีสดอย่างเงี้ยเนี่ยคือจุดเด่นของเราที่สามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาได้ถึงจะอยู่ในซอยลึกก็ตาม
Signature ของที่ร้านจะมี2อย่างนะฮะก็คือกินแล้วติดใจครับหนึ่งก็คือชานะครับชาทุลักทุเลถึงชาครับและก็เป็นยำนี้กินแล้วต้องมาอีกครับยำทุลักทุเลและก็ยำหลายๆอย่างครับตอนนี้ก็มีเมนูเกี่ยวกับน้ำสั่งและก็เบอร์เกอร์โรตีมะพร้าวอะไรพวกนี้ครับ
เลิกงานก็มาแบบคลายเครียดอะไรเนี่ยก็เวลามีนัดบอลอะไรก็มีโปรเจคเตอร์ฉายบอลไว้
อาหารอร่อยดี ยำก็อร่อยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีร้านที่แบบ บริเวณที่แบบกว้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนบางวันก็คือมีแบบไลฟ์สดเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจนะกับบรรยากาศอ่ะมันสามารถแบบนั่งชิลๆผ่อนคลายอ่ะ
ชอบเมนูอะไรของร้านนะ
ก็เป็นยำทุลักทุเล
มีครบรสมาครั้งแรกก็ ติดใจ
บรรยากาศรู้สึกเป็นเหมือน3จังหวัดเป็นเอกลักษณ์ของ3จังหวัดพื้นที่ของร้าน เป็นพื้นที่กว้างโล่งกว้าง
ผลตอบรับก็บอกได้คำเดียวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ครับตั้งแต่เปิดร้านมาถึงวันนี้ก็ลูกค้าก็เหมือนเดิมเต็มทุกวันครับลองมาสักครั้งนะฮะจะมีครั้งที่2ครับก็คือร้านทุลักทุเลนะครับร้านอยู่ตะเบาะยะลานะครับซอยรวมเพชร